คือต้องบอกว่านะครับเกมที่ แมนยูนะครับเอาชนะ นิวพอร์ตนะครับ เคาน์ตี้เนี่ยนะครับไปด้วยสกอร์4-2นี่ครับเมื่อคืนเนี่ย มันไม่ใช่เกมที่น่าดีใจอะไรเลยนะครับเพราะว่า นิวพอร์ตเคาน์ตี้เนี่ยนะฮะคือทีมลีก2นะครับลีก2ไล่นะครับก็คือดิวิชั่น4นะครับถ้ารวมพรีเมียร์ลีกถ้าแต่ก่อนพรีเมียร์ลีกคือดิวิชั่น1เนาะพรีเมียร์ลีกเสร็จลงมาคือแชมเปี้ยนชิพ ลีก1ลีก2อันดับที่4นู่นนะครับ ลีก4นะฮะไปเยือนก็จริงนะครับเอริก เทนฮากเนี่ยส่งตัวผู้เล่นนะครับตัวหลักลงครบเลยนะครับเป็นเกมที่ ได้ตัวผู้เล่นหลักๆกลับมากาซิมิโร่นะครับทางด้านของ ลิซันโดมาร์ติเนสนะครับหรือแม้กระทั่ง ทางด้านของวารานเองที่นะครับก็ไม่เจ็บแล้วก็ลงมานะครับก็ส่วนผู้รักษาประตูเมื่อวานใช้บายินดีนะครับก็เป็นเกมแรกของ บายินดีตั้งแต่ ย้ายมาแมนยูนะครับก็จัดเต็มเกมรุกก็เป็นฮอยลุนนะครับซ้ายก็กานาโชขวา ก็เป็นแอนโทนีนะครับแดนกลางไมดูเฟอร์นันเดสและก็ทางด้านของ คาเซมิโร่นะครับแบ็กซ้ายลูกชอแบ็กขวาดาโลคูนเตอร์วารานและก็ลิซันโดมาร์ติเนสนะครับก็ขึ้นนำ 2-0 อย่างรวดเร็วนะครับจากบูโน่กับไมนู แต่ไม่น่าเชื่อนะฮะ ก่อนจบครึ่งแรกก็มาโดน 2-1 ง่ายๆ จริงๆก่อน 2-0 2-0 แล้วเนี่ยมันมีช็อตที่กานาโชหลุดไปนะครับแล้วเพื่อนรอในกรอบเซโร่2คนเนี่ยไปมั่นใจไปยิงเองแล้วชนคานลูกนั้นควรเปิดใส่พานนะครับ ก็เมื่อวานเนี่ยกานาโชเล่นไม่ค่อยดีนะครับก็ ดูจะมี vision ในการจ่ายบอลหรือเล่นร่วมกับเพื่อนน้อยมากนะฮะฮอยลุนนะครับก็รอบอลแล้วรอบอลอีกนะครับดีนะครับ 2-2 แล้วกลับมาได้ นะครับเป็น 3-2 นะฮะแล้วก็ 4-2 นะครับจากฮอยลุนเอาจนได้นะครับก็ฮอยลุนเนี่ยต้องทำเองชงเองถึงจะได้ถ้ารอเพื่อนเนี่ยไม่ได้อะไรเลย เป็นฟอร์มการเล่นที่ต้องบอกว่าสำหรับผมเนี่ยถือว่าห่วยแตกและกระจอกมากนะครับการ เปลี่ยนตัวอะไรก็ตามของทันเทนฮากเนี่ยเปลี่ยนตัวช้าซึ่งแอนโทนีกานาโชเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยเล่นไม่ได้ก็ต้องเอาออกเลย เพราะว่าด้านข้างสนามเนี่ยมีอามัดกับทางด้านของ PSD ซึ่งในที่สุดกลายเป็นว่าทั้งสองคนไม่ได้ลงสนามนะฮะ เอริกเทนฮากเปลี่ยนตัวนะครับคนแรกเนี่ยก็ล่อไป70กว่านาทีเปลี่ยนแม็กโทมิเนแทนคาเซมิโร่ที่ยังไม่ฟิตเต็มร้อย ใช่ไหมฮะแล้วก็เปลี่ยน คามามาล่าเนี่ยที่เป็นกองหลังลงมานะครับแทนลุคชอที่ก็ยังไม่ฟิต สักพักก็ นะฮะก็ยังไม่เปลี่ยน ผู้เล่นอย่างทางด้านของ อามาดิยาโลกับPS3 ลงมานะครับในเกมจริงๆเป็นเกมที่สมควรที่จะได้พักผู้เล่นตัวหลักหลัง50นาทีหรือ60นาทีละ ผมว่ากลัวไปหน่อยนะครับแล้วก็ส่งฟอร์ซันลงมานะครับเป็นปีกดาวรุ่งอีกตัวหนึ่ง แล้วก็สุดท้ายก็ยังส่งเอเวนลงมาอุดอีกลงมาแทน ลิซันโดมาร์ติเนสแล้วก็ จบเกม 4-2 นะครับโดนนำเรานำก่อน3นำก่อน 2-0 โดนตีเสมอ 2-2 แล้วก็มายิงรัวอีกเป็น 4-2 ซึ่งดูจากสกอร์หรือรูปเกมอาจจะดีแต่ว่าไม่ได้นะครับโดยเฉพาะปีก ผมพูดตลอดว่าถ้าแมนยูยังมีปีกที่เล่นได้แค่นี้นะฮะ ก็หาความสำเร็จไม่ได้ นะครับแอนโทนีเนี่ยผมว่าไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว กานาโช แล้วแต่วันจริงๆนะครับก็ยังผมยังมองว่ายังมีโอกาสที่พัฒนาตัวเองในเรื่องทัศนคติแต่ว่า ต้องเปลี่ยนตัวเองให้ไวกานาโชต้องเปลี่ยนตัวเองให้ไวต้องลืม สิ่งที่เราเคยทำได้ดีแต่ก่อนนะครับอย่าหยุดว่าคิดว่าเก่งแล้วหรือว่าอะไรต้อง พัฒนาตัวเองตลอดนะครับก็ แรงใจอย่างกานาโชควรเก็บไว้นะครับแต่แอนโทนีไม่ได้ละแบ็คขวาต้องลองใช้คนอื่นบ้างอย่าฝืนเลย นะครับฮอยลุน ก็ไม่ได้เลยต้องหาปีกตัวเปิดบ้างส่วนคาเซมิโร่ช้าไปเยอะเลยนะครับ สิ่งดีสิ่งเดียวก็บูโน่ก็มาตรฐานนะครับก็เสียบ้างได้บ้าง ไมนูนี่แหละครับที่ยิงประตูแรกได้เนาะนะฮะก็เป็นสิ่งที่ดีสิ่งเดียวสำหรับเมื่อคืนแล้วก็ฮอยลุนยิงได้ นะครับแปดประตูหลังสุดที่ฮอยลุนยิงได้เนี่ย ทำเอง5ลูกนะครับไม่มีใครแอสซิสต์ให้เลยนะครับ5ลูกได้จากเพื่อนแค่3ดูสิเกินครึ่งเลยต้องทำเองชงเองผมก็เลยคิดว่า เฮ้ย การที่มีเกมรุกเงี้ยแล้วก็กองหลังพร้อมเสียประตูเนี่ยง่ายเหลือเกินนะครับก็แล้วเราเป็นทีมใหญ่ทำไมโดน 2-2 เราเปลี่ยนเลยดิเปลี่ยนลงมาสู้มาโชว์เลย เห็นต้องกลัวอะไรเลย ใช่ไหมฮะ เปลี่ยนลงมาสู้เปลี่ยนลงมาโชว์เลยนะครับทำไมต้อง กักทำไมต้องเน้นโอเคมันต้องเน้นผลนะบน แต่ว่าเราเจอทีมไม่ได้ดูถูกนะครับเพราะว่ามันห่างชั้นกันเกินอ่ะ แล้วก็เราสามารถเอาชนะเอาตัวรอดเมื่อคืนเนี่ยด้วยคุณภาพผู้เล่นที่เหนือกว่าไม่ใช่เพราะระบบการเล่นเลย นะครับสิ่งที่รู้สึกว่าหงุดหงิดที่สุดก็คือเรื่องของ อาจจะขี้ขลาดเกินไปนะครับสำหรับเทนฮากที่ไม่กล้าส่งตัวรุกลงมาจัดหนักเลย นะครับ แล้วก็ปิดเกมทีเดียวนำห่าง 3-4-0 นะแล้วก็จบค่อยถอดตัวรับอะไรค่อยว่า แต่นี้มันนำพอนำ 3-2 นำลูกเดียวก็ยังส่งกองหลังลงมาส่งซึ่งมันไม่ใช่วิถีอ่ะ นะครับเราถ้าเจอทีมใหญ่ว่าไปอย่างใช่ไหมครับอันนี้เจอทีมที่อยู่ลีก 2 โอ้โห นะครับอันนี้ก็บ่งบอกได้ว่าเฮ้ยกลัวเกินไปผมไม่ชอบนะครับแบบนี้เนี่ยนะฮะน่าจะ ทุ่มไปเลยไม่ใช่ทุ่มไปเลยน่าจะ จัดการไปเลย แต่ถ้ามานำ 3-2 4-2 นี่นำ 3-2 ในช่วง90บวกโอเคส่งหลังมาโอเคเข้าใจว่าต้องเอาผลแต่ว่าเรานำแล้วสบายแล้ว 3-2 4-2 น่าจะโชว์ความที่เป็นทีมใหญ่โชว์ความที่เรามีศักยภาพมากกว่านี้ดูโชว์ความกระหายหน่อย นะครับแล้วก็ยิงเยอะเพื่อเรียกความมั่นใจหน่อยมันเป็นโอกาสดีแล้วที่ได้เจอทีมที่ไม่แข็ง นัดหน้าก็ยังเจอทีมไม่แข็งอยู่ก็ต้องโชว์หน่อยนะครับว่าเฮ้ยเรามีศักยภาพพอที่จะก้าวไปคว้าแชมป์ใดแชมป์หนึ่งในฤดูกาลนี้โดยเฉพาะ FA Cup เนี่ยเป็นถ้วยเดียวที่น่าจะได้ลุ้นสุดแล้ว แต่ถ้ายังกล้าๆกลัวๆเปลี่ยนตัวช้า ยังใช้ลูกรักเปลี่ยนตัวเดิมๆอยู่เนี่ย ไม่เปลี่ยนตัวที่มันพลิกแพลงเกมได้ผมว่ายากมากนะครับก็ต้องรอดูนะครับผลงานทุกอย่าง ผลการแข่งขัน จะเป็นตัวบ่งบอกเองว่า เวลาของเทนฮากเนี่ยเหลือมากเหลือน้อยแค่ไหนนะครับก็เชียร์กันต่อไปวัน อาทิตย์นี้น่าจะเจอเวสต์แฮมไหมครับไม่ใช่วันอาทิตย์ดิวันพฤหัสก่อนเนาะ วันพฤหัสก่อนมีเกมพรีเมียร์ลีกจำไม่ได้นะครับว่าเจออะไรก็เชียร์กันต่อไปหวังว่าจะใช้ชุดหลักแล้วก็พอลิซานโดมาร์ติเนสอีกสิ่งหนึ่งที่ดีก็คือลิซานโดมาร์ติเนสนี่แหละครับลงมาแล้วก็บอลจากหลังไปหน้าแนวลึกทั้งสั้นยาววางข้ามหลายลูกเลยแล้วก็ลูกยาวลูก แนวลึกได้หมดเลยนะครับการออกบอลบิวอัพจาก ลิซานโดมาร์ติเนสเนี่ยนะครับนี่คือความแตกต่างเมื่อลิซานโดกลับมาก็เป็นสิ่งที่ดีอีกสิ่งหนึ่งนะครับก็ ขอให้กล้าหาญหน่อยนะครับอยากให้เทนฮากกล้าหาญหน่อยอย่าไปกลัวลุยเลย นะครับเสียช่างมันนะครับนะ ก็อย่างที่บอกนะครับผลการแข่งขันผลงานในสนามจะเป็นตัวกำหนดว่าเวลาของเทนฮาก จะเหลือมากเหลือน้อยแค่ไหนยิ่งเป็นบอร์ดบริหารใหม่ของเซอร์จิมด้วยผมคิดว่าเวลาของเทนฮากไม่มีเวลาให้เทนฮากแก้ตัวหรือรอนานกว่านี้แล้วครับยิ่งได้ตัวผู้เล่นกลับมาครบอย่างนี้ นะครับก็จะทำให้ เทนฮากยิ่งกดดันมากขึ้นและข้ออ้างจะเริ่มน้อยลงโอเคครับเราไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับเด็กแมนยูสวัสดีครับ